พี่ก็มีปัญหาเรื่องไรปิ้นนะครับ เปิดไม่ติดนะครับ ต้องมาเช็คไฟ
เอามีเจ้า บ่ทายบ่
ดีซี นะครับ บวกลบนี่ ตัวนี้ต้องจ่าย ตอนนี้ สิบห้า โวลต์ ดี ซี นะครับ แล้วก็วัดไฟ เอ ซี ตั้งนี่ใช่ไหม ตั้ง เอ ซี ห้าสิบ โวลต์ วัดตรงนี้นะครับ ชุดน้ำเงินนะครับ น้ำเงินนี่ จะวัดยากนิดนึง ขึ้นไหมเนี่ย อืม อืม สิบสอง โวลต์ เอ ซี นะครับตัวนี้ โอเค ชิ้นนี้จ่ายชิ้นจ่าย แล้วก็ ดูตรงโน้นนะครับ ไฟหน้าจอ จะขึ้นไปใกล้ใช่ไหม จะโชว์เป็น แอล อี ดี นะครับ ใกล้ๆ โอเค ตอนนี้ control ทำงานนะครับ อ่ะ มานี้ก่อนใช่ไหม ตอนนี้ก็ลอยสายอยู่ เดี๋ยวต้องเสียบสายเข้าไปก่อน อ่ะ พี่ปิดไฟก่อน ถ่ายไปตรงนู้นนะ ปิดตู้ไฟอีกทีนะครับ ตู้ครับ ตัวสายเราถอด ต้องปิดเบรกเกอร์ด้วยพี่ ปิดตรงนั้นอย่างเดียวไม่ได้ ช่าง ช่างไม่ปลอดภัย ช่างแมวไม่ปลอดภัย ตอนนี้ก็ ยกนี่กัน
เฮ้ย
อืม
ใจชื้นขึ้นมาเป็นแถบเลยเว้ย
ใจชื้นขึ้นมาหน่อยครับ เปิดไม่ติดนี่ โอ้ย มันยิ่งฟิตๆอยู่นะครับ
บัดนี้เบิ่งการทำงานมันเบิ่ง
อืม
มัน
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านไปแล้ว สายมันเยอะนะครับ แต่มันถอดยกมาง่ายๆ มันก็มันก็ง่ายอยู่ สายมันเยอะ
มันเฮ็ดกล้องมาน้อยโพด
ไม่ทำเพื่อ แกะซ่อม มาทำเพื่อแกะเปลี่ยน
ขาย
อ่า เปลี่ยนอย่างเดียว เสียเปลี่ยน
มีขายบ่ล่ะพี่
มาดูแล้ว ถามคนนำเข้าแล้วครับ ผมมีหน้าที่ซ่อมอย่างเดียว อ่ะเดี๋ยวสายก่อนนะ ครบ เสียบครบหรือยัง อ่ะ
กาวเลยบ่วุ่นเขา
เดี๋ยวใส่สกาวก่อนนะ เดี๋ยวมีอะไรรั่วไหล อ่ะ มีอาการไอหล่นแล้ว อืม หนัก เป็นสแตนเลสเนี่ย
นั่นแหละสามอย่างสี่อย่าง อีกหนึ่งอยู่เท่าอยู่นำ
อะไรนะ
อันน้อยๆอันนั้นได้แบบ
โอเคฮะ
อันนี้มันแตกเนาะ
ไหน เดี๋ยวยึดบอร์ดค่อยค่อยยึดครับ
บ่อันมาให้เราทาย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว หืม
อันที่มึงจับมากันที่มันแตกสี่ข้านะ
นะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ฟิวส์นี้กันนะตัวนี้สองแอมป์นะครับ ตัวนี้ฟิวส์ เอ ซี นะครับ เอ ซี โอเค แล้วก็ตัวนี้ก่อน ตัวนี้ใส่สามแอมป์ตามหม้อแปลงกันนะครับ แปลงเราตัวใหญ่เอาสามแอมป์มา เพื่อไฟตกกระชากจะได้ จะได้ขาดนะครับ
อีกอย่างมันระบายความร้อนบ่ได้แล้วเนาะ
อืม
มันอยู่ใน
พี่ต้องหาวิธีเจาะให้ระบายความร้อน
มันมันอยู่กลางแดดของมันเนี่ยร้อนเอาอีก
ร้อน
มันละ
อืม
ไอ้ถ้าเจาะ ย่านน้ำเขา
อืม ก็กันน้ำเข้าไป
บ่แรง บ่แรงบ่ได้ตอน
อืม ถ้าไม่ใช้ก็ปิดเบรกเกอร์ลงแค่นั้นเอง อ่ะพี่เปิด
ผมไม่ได้เปิดจักเทียเลย
มา
อ่ะ
เปิดเบรกเกอร์เลยพี่
อ๋อนั่นมาเนี่ย
เอาไหน
อันนั้นแหละอีก
นี่ไง
อืม
อืม ไอ้หมดเลย
ฟิวโซ
เอ๊ะ
ฟิวอีกอ่ะ
เอาอีกบ่ฟิวที่เดินไปให้เราได้บ่
เอา เอาหลายอย่างอยู่
พอพอพอเอาซ้ำนี่ละ
อืม ความสามารถอีก อืม อืม เอา หมด
นี่ตัวเราได้หมื่นหนึ่งก่อน ตัวละหมื่น
โอเคหรอปะ
อ่ะเปิดเลยพี่
ตัวละหมื่น
อ่ะ
พี่ชายรักอาจารย์เจ้า
เบรกเกอร์นะครับ อ่ะซื้อกุญแจ โอเค
power on เจ้า
อืม อ่ะสั่งเปิดเครื่องพี่ ต้องเปิดไงตัวเนี้ย มาตามมา อ่ะ
ตัวนี้
ตัวไหนพี่ขึ้นนี้ กดออนนะ อ่าเวลาจะขึ้นเนี่ย อืมอ๋อสั่งปั๊มโอเค
แปดเลย
อ๋อต้องสั่งเนี่ยสั่งไหนพี่เมื่อกี้คำสั่งที่สอง นี่เหรอปั๊มน้ำเหรอ อ่ะ น้ำอุ่นเปิดยังน้ำร้อนเปิดยัง
เข้าไป เอาทางเข้าไปแล้ว
อ่าครับ
คือว่าไปเลย
โอเค
รอด
ส่วนปั๊มน้ำร้อนไม่ทำงานนะครับ น้ำร้อนทำงาน ปั๊มดูดนะครับ
ปั๊มดูด แต่ที่โดน
น้ำ
โอเค
อ่างน้ำวนนะครับ เออ
เททีละปั๊ม
ฮะ
เททีละปั๊ม
อ่าอ่าอันนี้มีปั๊มไหนพี่
สามปั๊ม
อ่ามีสามปั๊มอ่าปั๊มหนึ่งครับอ่าอันนี้ อ่าปิดอ่าปิดอันนี้อันนี้ปั๊มไหน
หนึ่ง
อ่านี่ปั๊มหนึ่งฝั่งโน้นนะครับปั๊มหนึ่งอ่าช่างเมย์ ร้อนไหมช่างเมย์อ่านี่ปั๊มหนึ่ง อ่าปั๊มหนึ่งฝั่งโน้นอ่า อ่าปั๊มสองพี่ อ่าปั๊มสองฝั่งนี้อ่าฝั่งสามรูเล็ก ปั๊ม ปั๊มหนึ่งจะสองรูเนี่ย สองรูรูเดียวไม่แน่ใจอ่าปั๊มสามนะพี่ ปั๊มสาม ตัวไหนปั๊มสาม
ใช่
อ๋อตัวตัวพุ่งขึ้นสูงเนี่ย แล้วหลอดไฟอ่ะ อ่า อ่าปั๊มสามคือตัว
น้ำร้อนทำงานนะครับ
อ่าปิดปั๊มไง อ่า
ร้อน
ปั๊มน้ำน้ำร้อนก็ไม่ต่อนะครับ มีมันมีสวิตช์เช็คแรงดันอยู่ เอออ่ะหลอดไฟพี่ หลอดไฟเปิดตอนไหน เนี่ยมีหลอดไฟนี่
ไม่รู้เหมือนกัน
เอากดดูสิ
ก็ดู
มีไหมมีไฟนี่ไง
เนี่ย
นี่ไง อ่าเปิดไฟนะครับไฟ
ลอง ลองทุกอย่างรถ
อ่าไฟแสงสีไฟ
ตรงทางอยู่
แอล อี ดี นะครับเนี่ยเนี่ยใต้บ่อ
เข้าทางเลย
โอเคช่างแมว
เอา โอเค
โอเคเปิดไฟได้สว่างไสวนะครับ อ่า
ลอง
นี่เสียงอะไรไม่รู้เสียงเพลงป่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาลองดู ลองทุกอย่างรถนะ
เปิดวิทยุได้นี่ อ่าอะไรวะ อ่าก็ซ้ำชอมกัน เอาละประมาณนี้นะพี่เพลงเพลิงอย่างอื่นก็ไม่ต้องแล้วมีวิทยุอ่ะท่าทาง เปิดฟังเพลงได้เพราะเห็นมีลำโพง อ่ะออกประมาณนี้เอาใช้ได้ก็พอแล้ว เดี๋ยวเพลงเข้าลิขสิทธิ์เข้า
ใช่ก็เดี๋ยว
สอง
อ่ะ
สามสอง
อ่ะ โอเค อ่ะ ช่างแมวก็ขอจบแนวทางการตรวจเช็คซ่อม บ่อน้ำวนนะครับ อ่าอ่าอ่างน้ำวนไอ อะไรนะของอะไรนะพี่
การ
จากุชี่นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับประชาชนทั่วไปและช่างมือเก่ามือใหม่เผื่อเจอเหตุการณ์นี้ก็จะได้ตรวจเช็คคร่าวๆนะครับสวัสดีครับถ่าย อ่าน้ำสวย โอเค
โอ้ยปรับแซงเลยว่ะ
อ่า อ่าเอาละครับเลย